มื้อนี้สิพามาเก็บบักหุ่งหัวเหลืองจ้ะ มื้อวานนี้เลาะหาบักละมุดกินเนาะจ้ะ ด้วยความที่ว่าต้นมันสูงจ้ะ สิใช้ไม้สาวต่อยก็ย้านบักหุ่งซ้ำจ้ะ น้าเพิ่นก็ได้ไปหาบันไดใหม่มาเปลี่ยนให้จ้ะ ไปหาบันไดเฮือนอ้ายเนาะจ้ะเนาะ ก็สูงกว่ากันจักหน่อยหนึ่งจ้ะ จัดแจงสถานที่ให้หลานอย่างดีจ้ะ เจ้าของบ่ปีนจ้ะพี่น้อง ว่าเข่าบ่ดีพะนะ ข้อยก็สิมีหน้าที่ขึ้นปีนล่ะจ้ะพี่น้อง ให้ลาวจัดสถานที่จักหน่อยก่อนจ้ะ ข้อยว่ามันสิบ่สูงส่ำกันบ่น้า ลาวบอกว่า บ่ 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 อันนี้ต่ำกว่า ด้วยความเถียงกันไปเถียงกันมา ลาวเอามาวัดให้จ้ะ เอ้า สูงกว่ากันนิดหน่อยจ้ะ ได้เวลาข้อยสิปีนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็บอกว่าจับดีๆ เด้อ จับดีๆ อย่าให้ข้อยตกเด้อ ซั้นดอกว่า ถ้าเกิดต่อยมันก็สิซ้ำจ้ะพี่น้อง แต่มันก็หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง หน่วยเต็มดีคัก เกิดอยู่กับต้นบักพร้าวจ้ะ เกิดเองพร้อมจ้ะ บ่ได้เอามาปลูกจ้ะ ต้นนี้ หน่วยดกหน่วยงามตลอดจ้ะ มือหนึ่งก็โอบต้นบักหุ่งไว้จ้ะ ย้านตก มือหนึ่งก็สิปิดบักหุ่งจ้ะ เอาสรุปจ้ะพี่น้องจ้ะ ตกคือเก่าจ้ะ ดีบ่หล่นใส่หัวข้อยจ้ะพี่น้อง ข้อยละฮ้องกากๆ อยู่จ้ะ ย้านบักหุ่งตกใส่หัว คือสิเจ็บหลายจ้ะพี่น้อง อ่ะ น้าบอกว่าลงมาจัดสถานที่ใหม่ก่อนว่าซั่นว่า มันบ่ถึงปานใดว่าซั่น เอาขึ้นขึ้น อีกแล้วเนาะ สิถืกหัวข้อยบ่น้อ ในใจก็คิดดอกจ้ะ อ่ะ ปีน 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 อ่ะ ปีนขึ้นกอดไว้แน่นๆ เด้อจ้ะ ลมไวๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นหน่วยน้อยๆ เหลืองๆ จ้ะ พอสุกๆ นี่ล่ะจ้ะ หน่วยนี้ก็ใหญ่ๆ พี่น้อง จับมือเดียวสิอยู่อีกบ่เนาะ เอาหล่นค่ะ หน่วยนี้เต็มๆ จ้ะพี่น้อง ถืกหัวข้อยจ้ะพี่น้อง เจ็บเติบเด้อ บักหุ่งหน่วยนี่ รอบต่อไปจ้ะพี่น้อง ต้นนี้ได้หลายหน่วยจ้ะมื้อนี้ สี่ห้าหน่วยได้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยน้อยลงมาอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ เหลืองแล้วจ้ะ หน่วยนี้ก็ได้ บักหุ่งหัวเหลืองนึ่งก็แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ปล่อยไว้ให้สุกก็หวานคือว่าล่ะจ้ะ เก็บสดๆ จากต้นของเฮานี่ล่ะจ้ะ เรื่องกินบักหุ่งนี่กินจนขี้คร้านจ้ะ ในสวนนี่ อ่ะ อีกข้างหนึ่งจ้ะ ขึ้นๆ ลงๆ อยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า น้าก็เป็นผู้จัดสถานที่จ้ะ ให้ลาวปีนจักอย่าง ลาวก็บ่ปีนจ้ะ ปีนจักรอบนี่นะ ก็บ่เอานำจ้ะ ย้านตกว่าซั่นว่า เอา ข้อยสิจัดแจงเองจ้ะ ปีนขึ้น ปีนขึ้นจ้ะพี่น้อง ง่าบักพร้าวก็เคียงๆ จ้ะ มีดก็บ่ได้เอามา สิล่ำมันจักบาทจ้ะ อ่ะ ปีนค่ะ ด้วยความว่าย้านบักหุ่งซ้ำหลาย คือเจ้าของสิตกก็บ่ว่าเนาะจ้ะพี่น้อง ย้านแต่บักหุ่งซ้ำ บัดบ่ย้านเจ้าของตก พี่น้องเอ้ย ย้านแต่คนกินเพิ่นกินบ่แซ่บ ลงทุนทุ่มสุดตัวจ้ะพี่น้อง เบิ่งหนึ่งก็คิดอยากหัวข้อยเนาะจ้ะ ของมันต้องดี มันต้องสดว่าซั่นเพิ่นว่า นี่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ขาข้อยก็สั่นเด้พี่น้อง เห็นข้อยอยู่ท่านี่บ่แม่นข้อยบ่สั่นเด้ ข้อยสั่นอยู่เด้จ้ะ ข้อยก็ย้านความสูงหลายเติบอยู่เด้จ้ะพี่น้อง แต่เฮ็ดจั่งใดได้จ้ะ ของเรามันต้องสด มันต้องสะอาด มันต้องสวย ต้องหรู ว่าซั่นเพิ่นว่า ลูกค้าที่กินก็ต้องบอกว่า เออ มันแซ่บพู้นเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเก็บไปให้ลูกค้าเด้อค่ะ เพิ่นสั่งไว้ก็หลายมื้อแล้วล่ะ เข้าคิวกันก็พ้องกันจ้ะ มันบ่ค่อยมีดอกจ้ะบักหุ่ง มันแล้ง หลังจากลงมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปอีก อีกหน่วยหนึ่งกำลังสิสุกจ้ะ ก็เลยว่าสิเอาลงมาจ้ะ บ่แม่นจ้ะ กำลังสิหัวเหลือง พออ่อมล่อมล่ะจ้ะ น้าว่าเอาไว้หั่นล่ะ โอ้ย ก็สิให้ข้อยปีนหลายรอบเนาะจ้ะ เอาไว้ก็เอาไว้จ้ะ มา มา สิพาไปต้นต่อไปจ้ะพี่น้อง สูงส่ำกันน่ะโลด อันนี้เฮาก็ได้บักหุ่งเฮามาแล้วเนาะจ้ะ ต้นนั่นก็สูง อันนี้ลาวก็สิเอาบันไดไปคืนเขาเนาะจ้ะ คืนอ้ายลาวเพิ่น หาลาวได้ใช้งานเนาะจ้ะ ส่วนข้อยก็สิเก็บบักหุ่งใส่กะต่าจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเบิ่งต้นนี้ก็บ่ใช่ย่อยจ้ะ แต่ก็ไคแหน่กว่าต้นนั้นแหน่จ้ะ นี่ก็ขึ้นแบบขาสั่นๆ คือกันล่ะจ้ะ เอาปีน ปีน ปีน ปีนจ้ะพี่น้อง กอดแน่นๆ กอดแน่นๆ ก่อน แต่ว่าต้นนี้อันตรายหลายจ้ะ ต้นบักหุ่งมันเอนแฮงจ้ะพี่น้อง ข้อยก็ย้านมันพาข้อยหล่นลงจ้ะ เอา หนึ่ง สอง ปึ๊บ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง หน่วยมันก็บ่ใหญ่ปานต้นนั่นจ้ะ ก็มือเฮาก็หุ้มไว้พอดีเนาะจ้ะ ก็ปิดง่ายกว่าลูกนั่นอยู่ ส่วนลูกนั่นมันสิใหญ่โพโลจ้ะ มันใหญ่กว่านิ้วเฮา มือเฮาจ้ะ ก็เลยปิดยาก อันนี้ก็พอหลุมมือเฮาจ้ะ ปิดง่าย ลงมาแล้วจ้า สำหรับเก็บบักหุ่งมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ด้วยความอยากให้บักหุ่งสดใหม่ บ่มีฮอยช้ำเนาะจ้ะพี่น้อง ดีแต่บ่ตกล่ะจ้ะ จับได้หมวกใส่หัวพี่น้องเอ้ย อยากสิบอกจ้ะ เอาหมวกวาวนั่นไปวางใส่มดแดงจ้ะพี่น้อง ยอดกล้วยที่มันเน่ามันตายจ้ะ มดแดงขึ้นในหมวกพี่น้อง มาเบิ่งมันย่องหัวข้อยจ้ะพี่น้องเอ้ย เทิงย่องหัวเทิงกัดหน้าข้อยจ้ะพี่น้อง ข้อยได้ถูออกไล่ออกจ้ะ ข้อยก็แฮ่งฮ้อนๆ อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ข้อยจะฆ่ามดแดงตายหมดเอาโลด มาหาอยู่ในหมวก ข้อยก็ว่าอยู่ ข้อยใส่ทีแรกคือบ่มี กัดนำหูนำตาข้อยพี่น้องเอ้ย ไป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  สิพาไปหาเก็บบักเขือเอาทีนี้ มื้อนี้ก็เลาะๆ เก็บผักอยู่แถวนี้แหละจ้ะพี่น้อง หดแล้วก็เลาะหาเก็บผัก มื้อนี้ก็แดดแก่จักหน่อยอยู่เด้ ฮ้อนๆ อ้าวๆ แต่เช้าจ้ะ มาๆ สิพาไปหาเก็บบักเขือไว้ ถ้าไปหาซุปไปหาขายให้เพิ่นจักหน่อยเพิ่นจ้ะ ลูกค้าก็สั่งไว้คือเก่าล่ะจ้ะ เก็บได้บ่หลายจ้ะ ทีละโล 2 โลก็ไปส่งเพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้น้าลาวก็มาเก็บก่อนน่ะ ลาวก็แหวกๆ หาจ้ะ เบิ่งท่าลาวเก็บบักเขือพี่น้อง ข้อยละว่าแม่นลาวแหวกหาเห็ดปวกเด้อจ้ะพี่น้อง ลาวก้มๆ เงยๆ แหวกๆ ข้อยก็ว่า โอ้ แม่ใหญ่นี่ สมพอลาวมักเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องจ๋า แหวกก้มแหวกหา ปานหาเห็ดปวกเห็ดตะไคร้เอาโลดจ้ะพี่น้อง เอาไปไปไป แหวกอยู่หั่นล่ะเจ้า ส่วนทางข้อยจ้ะ เก็บผักชีจีนมาจ้ะ ล้างก่อนจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า